มื้ออื่น มื้ออื่นตื่นแต่ตีสามมาไถนา
นาเก๋มื่ออื่นตื่นแต่ตีสามมาไถนาช่วยกันนะนาเก๋
เราจะได้ไปแต่เช้า
ไม่งั้นไม่แล้วนะ
จะได้เฝ้าไปแต่เศร้าไหม
จะได้ฟ้าวไปแต่เช้า
ครับไม่งั้นไม่แล้ว
จะได้เฝ้าไปแต่เศร้าไหม
สิไปแต่เช้า
จะไปแต่เช้า
ไอ้นาตรงนู้น
ตีสามอยู่นี่ข้างนาข้างเฮียนนี่
โอเค
ไอ้ลำโพงมีระบบอันนี้ฟังอยู่เฮียนก็ฟังอยู่ที่หน้า
ออกข้าวทั้งเย็น
ครับ
ตกลงโอเคตกลง
ตีสาม
ตีสามตื่นมาไถนา
ไป
ไม่งั้นมันจะได้ไปห้าโมงแรงนะ ไม่มาช่วยกัน
มันจะสวยเลยไหมเนี่ย
เลย
มันจะสวย
มันจะสวยก่อน
ไถนาโซ่
มันจะฮ้อนแดด
ครับ
มันจะสวยก่อน
สวยมามันห้อน
มัน
เฮ้ยแล้วแล้ว
แดด
จะสวย มันจะฮ้อนแดด
แล้วไปได้ไหมเนี่ย
นาฟิตไปได้ครับมาได้
มาไถ
มาไถ
มาไถเลยมันจะสวยก่อน
แต่แต่งแต่งตัวมาเต็มระบบนะในฟิตไม่งั้น
โอ้ยเต็มระบบจังได้ เต็ม เต็มยศเต็มยศ
เต็มระบบแบบใด
แสงสีเสียงไง
เต็มยศเต็มยศเลย
คนเรา คนเราพ่อ
ไม่งั้นนี่ นึกว่าเข้าเตาถ่านนู่นนะ
เห็นแล้วซับแดดไม่รอแล้วนะ
พายพาย
ลำโพงก็ชาร์จแบตไว้รอแล้ว
พายบัก
ลำโพง
ได้
พายบักสองซาวมานำ
ไอ้พอไม่ไปพอ
ว่าดูอั่น
นะ
พายพายบักสองซาวมานำ
เราออกเข้าเฮียนหรือไม่
ฮะ
พายบักสองซาวมานำ
ไพ่บักสองซาวมานำนะ
ไปมา
ใช่สองสอง
ไพ่บักสองซาว
แบกบักสองเช้า
สองสาวมาน สองสาม ำเหล้าขาวบอกสองชาวสี่สี่ สองสามสี่สองสามสี่สิบเก้าเก้ายี่สิบสองสามสองสองยี่สิบ
นี่แบบแปลเลยเจ๊ฟัง
สี่ปี
อืม
ยี่สิบสองเกียร์
ยี่ซาวสองเถีย
ยี่สาว
จะเอียวเนี่ยตะเวนตีอ้อเอาย่อยเอา
เออสาว สาวไปแล้ว
ย่อย
สาว
ทเวนตี้สอง
ที่ฟองเดียว
ทูทูเขา
ถ้าไม่
มองก็ว่าตะเวนตีตะเวนตี
ถ้าถ้าไม่ตีสามอย่ามานะ
ตะเวนตีมันก็ยัง
มัน
ได้
มันจะอันไม่ได้ขับนำกัน
คืนนี้นั่งกินกับสาวนั่งทีวีก่อน
มันจะเสร็จก่อน
ตะเวน
คืนนี้นั่งกินกับสาวก่อนเมื่ออื่นที่สามก็ค่อยว่ากัน
ครับ
โอเคไหมจะไปไหม
จะไปไหมนี่
เอายังบอกอยู่
ไปไปไปพรุ่งนี้ไปเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยโทรให้อีกทีนะ
ครับ
โทรตีสามพู้นแหล้ว
เออเออเออกินข้าวนะ
กินให้เรียนนอน
กินเสร็จแล้ว
กินอิ่มแล้วจะไปนอนแล้ว
เออฟันเทียนฟันเทียนด้วยอย่าลืมฟันเทียนฟันฟัน
เหลือเหลือแต่สิไปนอน
นั่นเก๋บอกให้ฟันเทียนหน่อยดิ
เหลือแต่สิไปนอนนี่
บ่สิตื่นแต่ตีสาม
เออมืออื่นเด้อมืออื่นเด้อ
ครับเข้าประตูเฮียนพี่บอมเลยนะ
เออเดี๋ยวจะไปเคาะประตูเกียร์เลย
ถ้าไม่ตื่นก็ค้อนปวนนำรถ
เอาฟันเทียน
ก็ออกมาเอา
ถ้ามันจะเอาค่อยควรจังหวะ
ถ้าบ่มีคอนพรก็ออก
ขอนปอน
โอเค
มาเอานะ
ถ้าไม่มีค้อนปอนก็ขี่รถมาเอานาครับใส่เติมเติมเลย
ไปแล้วก็ตุ๊บเลยโอเค
เดี๋ยวแก้หูเลยจ้ะ
ไปแล้วก็ละเมอย
มันสิแต้ว
ครับ แค่นี้แหละครับ
สิ้นเมอย
ครับ แค่นี้แหละ
ฟังรู้เรื่องไหมนี่
สวัสดีครับ
โอเค
ถามดิฟังรู้เรื่องไหมนี่เว้ามาทั้งหมดนี่
ครับสวัสดีครับ
มีอะไรอีกไหม ไปบางหลวงมั่งนะว่าง
ถามทุกวัน ถามทุกวัน
มีอะไรไหมใช่ไหม
ฟังรู้เรื่องไหมเว้ามาทั้งหมดนี่
นี่อีส้มโดนไปอัน
ครับ แค่นี้แหละครับ
พูดอีกไหม
ไปสอน
อะไรนะครับ